เสียงปืนนะ
ผมดูหลังมัน
โอเคผมมันเฮ้ย
สวย หลังยังเงียบอยู่พี่
ตายหมด
กำลังมากำลังมา หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่พี่ คอนคอน
มาอีกมาอีกมาอีก ทางผมอีกตัว น้องมาแล้วมาแล้ว
โอเคพี่
โอ้ยผมโดนแฟด อ๋อ เออโอ้ย
ระเบิดอยู่น็อกน็อก
ดาวหนึ่ง
หมดแล้วพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเค
ให้คอให้คอให้คอ
แป๊บนึงนะ
ตายหมด
ผมแสบไปตรงนี้ก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บดันมาเลย
ชาร์จผมไม่ชาร์จผมไม่ชาร์จ
ดันมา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 
ตามไปพี่ตาม
ตายตายตายแล้ว ตายแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยยังไม่เล่นเลยพี่ โอ้ย
มาให้แล้วได้ของแดงไป
มีเยอะจังวะเนี่ย
น้องเขาได้ของแดงไปกูไม่เล่น
ใช่ไหม
อืมพี่บุ๊ก
ฮะ เฮ้ย
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ เอ็ม โฟร์
อย่างเดียวเลย
โอ้ซีสองวานี่ แต่ถ้าเป็นธรรมดาเดินยิงชิวๆสบาย